รีวิววัดนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำบุญไหว้พระที่วัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานีใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะคะ บรรยากาศวัดสวยมาก กว้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระด้านในศาลานะคะ ไหว้หลวงพ่อโสธรกันก่อนเลย ก็ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ การตกแต่งอาคารนี้คือสวยมากนะคะ ด้านในก็เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ
องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ ที่ไม่ได้มีการแกะทองเลยเป็นระยะเวลาหกปี ตั้งแต่เปิดมาที่นี่ และนี่ก็เป็นด้านหลังวัด องค์ใหญ่มาก พี่ทำไมองค์ใหญ่จัง
และเราก็ได้มาไหว้สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่เยอะมาก เนื่องจากว่าที่เรามาเนี่ยเป็นวันธรรมดา ไม่ได้วันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ทำไมเหมือนตาไม่ค่อยสู้แสง
และนี่ก็เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ ที่องค์ใหญ่มาก หลายคนก็ต้องแวะมาถ่ายรูปกราบไหว้สักการะที่นี่นะคะ
ตรงนี้เป็นแม่น้ำ ปลาเยอะมากเลยอ่ะ
ที่เห็นอยู่นะคะก็เป็นบริเวณด้านข้างของวัดนะคะ
ปลาอะไรอ่ะ
เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง
ใช่เหรอ ปลาดุกเหรอ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปดูนะคะว่า เออ ศาลาด้านในที่ติดอยู่กลางน้ำนั่นบรรยากาศเป็นอย่างไร หลังจากที่เดินเข้ามาแล้วนะคะ สัมผัสได้ถึงลมเย็นมากนะคะ ที่นี่แล้วก็กว้างขวางมีที่ให้อาหารปลาด้วยนะคะ ก็เนี่ยเป็นรีวิววัดฉบับย่อๆนะคะสำหรับวัดโบสถ์ใครที่ชอบทำบุญเหมือนกันนะคะ
เย็นมากอากาศข้างใน
ก็ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่ามีวัดไหนที่น่าไปบ้าง
ทำคล้ายๆวัดหลวงพ่อโสธร
และใครที่ชอบทำบุญเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แต้วด้วยนะคะ และคลิปหน้าจะมารีวิววัดอะไรติดตามชมได้เลย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย